ถ้าเราเปรียบเทียบนะ ถ้าเราเทขยะเนี่ย เทธรรมดามันก็ออกหมดถูกว่า
ครับ
อันนี้ติดก้นถังอ่ะ
<laughs> โอ้โห
เอาไม้เขี่ยก็ไม่ออก
<laughs> โอ้โห
มันเป็นแบบนี้แล้วก็
ครับ
ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ เอาน้ำราดก็ไม่ลง
แล้วพี่ไปใช้ชักโครกอ่ะพี่ไปส้วมซึมอ่ะ <laughs> โอ้โห
มันก็ไม่ลงอยู่ดีไง
โอ้แฟนๆหัวเราะเลยเจอเคสนี้ไป เออเอาเนี่ยบอกพี่เม้งพูดถูกเลยนะครับ
กานาโชเนี่ยถ้าไม่เอาเนี่ยแล้วราคาลดลงมาขายได้
อืม
ตัวนี้ขายได้ผมยืนยันว่าขายได้แต่ถ้าคุณเอา70ล้านปอนด์
อืมพี่ยังมองเป็นแรงหนึ่งเลย
ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะปัญหาทีมจะมาซื้อยาก
ครับ
คิดง่ายๆว่า ทั้ง4คนเนี้ย ไม่ได้อยู่ในช่วง top form โอเคกานาโชเล่นต่อเนื่องแต่ยังไม่น่าประทับใจแต่มันน่าสนใจตรงที่อายุมันน้อยและ character ดีแต่ราคา70ล้านปอนด์มันแพงไป
อืม
ถ้าสัก50 45เนี่ยผมว่ามีคนซื้อ
อืม
จะเป็นตัวที่ขายง่ายที่สุดอยู่ที่คุณ ตั้งราคาเท่าไหร่
คุณยอมเจ็บให้จบเร็วๆหรือเปล่านะ
ใช่เพราะค่าจ้างมันยังไม่สูง
อืม
ตัวต่อมาเนี่ยอันโตนี่ จะง่ายกว่า2ตัวนี้
อืมเหมือนเราเรียงมาพอดีนะเอาบังเอิญได้เฉย
ผมว่ามันจะง่ายกว่า
อ่า ครับ
ยากที่สุดคือแรดฟอร์ด ยากที่สุด ซานโชเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะจบแล้วล่ะผมเชื่อว่ามีทีมเอาอย่างน้อยๆอ่ะดอร์ทมุนด์ยูเว่เนี่ยสนใจจริง
อืม
นี้อยู่ที่เงื่อนไขแล้วคุณจะคุยกันยังไง มีที่ไปแล้วไงแต่แรดฟอร์ดเนี่ยยากที่สุดเพราะยังไม่รู้เลยใครจะเอาไป
อ่า
ยังไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งบาซ่าไม่จ่ายตังค์อยู่แล้วเยอะแยะอะไรเงี้ยคือเคยท้องผูกไหม
ทุกคนเป็นหมดเห็นภาพ
ถ้าสามตัวนี้หลุดนะ โล่งเลย
หรอ
happy เลย
happy
โลกนี้เป็นของเราอิสระเสรีเหนืออื่นใดเลย
โลกนี้เป็นของเรา
คุณปลดทุกออกไปแล้วอ่ะ
<laughs> อ่าเข้าใจเลยครับ
โล่งเลยอ่ะทีนี้ คุณพร้อมจะกินอะไรเข้าไปใหม่ได้เลยตอนนี้กินอะไรก็ไม่ได้อึดอัด
อ่า ครับ
กินเข้าไปก็
แน่นไปหมด
อ้วกแตกอ้วกแตนออกมาอีก
อ่า <laughs> โอเค
แต่ถ้าหลุดพรวดออกไปเนี่ยโอ้โหสวรรค์ลำไร
อืม แหม
เปรียบเทียบเห็นภาพเลย
อยากพูดนี้กับฟุตบอลไทยได้บ้างไงแต่มันพูดไม่ได้
นี่ไงเลยวิเคราะห์แต่ฟุตบอลนอกไงเพราะมันไม่ได้ยินเรามันไม่รู้จักเรา มันไม่รู้จักเรา
คนละภาษา
ไม่แต่จริงๆนี่คือการพูดเปรียบเทียบให้มันเห็นภาพเข้าใจง่ายๆนะ
ครับ
อย่าไปหาว่าผมด้อยค่านะ
ครับเพราะจริงๆเข้าใจครับ
เราคุยให้มันเป็น
คือมันไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องสนุกปากหรอกคือข่าวมันมีมาก่อนอย่างที่พี่เม้งบอกว่ามันมีข่าวมาหลายปีแล้วจนยืนยันได้ว่าจริงๆมันก็เป็นปัญหาของสโมสรนั่นแหละครับ
สีสัน
ใช่ครับ
ไม่งั้นมันคงไม่มีข่าวแนวนี้ซึ่งแฟนบอลในคอมเมนต์ ก็มีกดเลข5มาเยอะ
ยืนยันอีกทีว่า นักฟุตบอลไม่ผิด
อืม
ผิดของคนซื้อมาไม่พิจารณาให้ดี
เราไปสร้างกลไกให้มันยากเอง
ใช่แล้วก็เลือกโค้ชไม่แน่นอนไม่เด็ดขาดจากชุดเก่าหลังบ้านจนมาหลังบ้านชุดใหม่อะไรเงี้ย